โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันมาที่มีชื่อว่า Marvel Omega ทุกคนตอนนี้ Marvel Omega ได้เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนั่นคือ Jean Grey Jean Grey มาพร้อมกับสอง skin นะ
ตอน
Marvel Girl กับ skin Dark Phoenix Marvel Girl ขายอยู่ที่ สามร้อย ส่วน Dark Phoenix ขายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท แพงมากไม่มีตังค์หรอก
พี่ภูมิ
เออทุกคนแต่ตัวละคร
พี่ภูมิ
Jean Grey ขายอยู่ที่สองหมื่นเหรียญนะซื้อได้เลยซื้อเลย นี่ฟาร์มไปเยอะจ้ะ
พี่ภูมิ
ฮะ
แล้วประเด็นอัปเดตตีหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ทุกคนตอนนี้เราอัดคลิปเราอัดคลิปดึกนะเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนโมเดลคร่าวๆนะ นี่โมเดลคร่าวๆ มันชีบินได้ปะอันนี้ F อุ้ย F อุ้ยบินเลิศวันนั้นบินเลิศ
ชี้ได้ บินไวมากมาเจอกันตรงกลางนะ
เฮ้ยพลังพลังแอปสวยนะทุกคนฉันว่าสวยนะฉันชอบสไตล์อย่างเงี้ยมันดูเข้ากับโมเดลมันดูเข้ากับโมเดลเกมเนี่ยโอ้ยแล้วพิวมากเลยอ่ะว้าว hello bitch
อุ้ยแก เขาทำสวยอ่ะ
เออเก๋เนาะ
สวัสดีจ้ะ
โอ้ยบินเล่นทำไมเงาต้นไม้ดีจังอุ้ยเยอะอย่าเพิ่ง spoil skill เราเราฟาร์มเงินมาเยอะทุกคนนะที่แบบว่าเรามีตังค์ซื้อว่าเราฟาร์มเงินนะพยายามไปเล่นกันบ่อยๆทุกคน อันนี้ skill Q คือ skill เกาะปะ
ใช่มันจะสะท้อนด้วยใช่ไหม
เออไม่ได้นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยทำไมเกาะมันใช้ได้นานก็ชาวบ้านชาวช่องเขาจังไม่ได้นะเอ้ยเกาะทุกตัวมันก็ใช้ได้นานนี่ว่ะอ๋ออันนั้นมันเกาะ
เอ้ย
Realm of the Multiverse โอ้ยจำผิดโอเคเดี๋ยววันหน้าหนึ่งสองสามโอ้ยสะท้อน damage ด้วยวันหน้าวันหน้าลองกดเกาะดิ
ชีเลิศ
กดเกาะกดเกาะโอ้ยจริงด้วยเมื่อกี้นี้คือ skill E ทุกคนนะนี่ต่อไป skill E อุ้ยแรงอยู่อุ้ยแรงอยู่ล็อกเป้าปะหรือว่าไม่ล็อกวะอ๋อเราเราขยับเมาส์ได้ตามใจ
ไม่หรอก
แค่เรากดอย่างเดียว แล้วก็ต่อไปเป็น skill R ทุกคนโอ้ skill นี้อลังการแล้วไกลมาก
พี่ภูมิลองเปิด พี่ภูมิลองเปิดเกาะหน่อย
ฮะ R หนึ่งสองสาม
อ๋อสะท้อนไม่สะท้อน
ไม่สะท้อนแต่แต่ทำลายเกาะแรงมาก ต่อไปเป็น skill T ควบคุมเหรอ อุ้ยอุ้ยเลิศฮะอุ้ยใช่ใช้ skill ส่วนนั้นนะนะ มัน skill T เหมือนว่าจะเป็นการแบบการส่งการส่งพลังจิตปะแบบว่าทำ damage เรื่อยๆอ่ะ
ใช่
เออล็อกเป้านะมึง หา <laughs> อุ้ยเลิศอ่ะอืม อุ้ย หูรุนแรงมาก เลือดมีร้อยยี่สิบห้าเอง ฉันชอบ Jean อะ Jean ใช้เกาะตอนบินได้ปะใช้ได้
หนูจะซื้ออยู่ดาร์คฟินิก
ลองลองดู เฮ้ยเลิศอะวันนั้นไม่ขอลอง combo หน่อยสิ
โอเค
อ่ะมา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 
กำลังบินไปนะจ๊ะ
เอ้ยสมมตินะ สมมติเราใช้ หา หา อุ้ยมันขยับได้ด้วยนี่ เราเราต้องเราต้อง combo แบบว่าแบบซ้ำๆมาทุกคน มันไม่มีอะไรตายตัว
ก็เหมือนของวาน่าซอมบี้แต่ว่ามันจะเป็นสะท้อนเฉย
<laughs> โอ้ยทุกคนดีอะ Jean Grey ดีอะเราไปเล่นกันในเซิร์ฟจริงกันดีกว่าวันหน้า
ๆดาร์คฟินิกน่าจะ
หวายแม่มาแล้ว
skill เหมือนเดิม เออพี่ภูมิหนูว่า Dark Phoenix skill เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ปะ ชีน่าจะไม่เหมือน
โอ้ยเว้ยดีอะโอ้ยอีดิกดีมอมเหรอ ตายจ้ะ โอ้ยใครอะ เอามาเลยอาเคมิเอามาเลยมันรำคาญ
ชีชีบินแล้วก็ชีพาวิชีบินแล้วได้
โอ้ย หืมโอ้ยเจ็บ ตัวปลอม ตาย บินเร็วเร็ว
บินเร็วกว่าซอมบี้ปะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ส่งขึ้นพลังจิต
โอ้ย หืม หา อุ้ย เฮ้ยมันเขามันเขาปรับพลังอีวันด้าใหม่ปะ
ไม่รู้
โอ้ย
พี่ภูมิ
ว้าย มันทำอะไรอะ เอาเอามันเอามันกลับไป
อุ้ยพี่ภูมิมันมีหลอดอะไรด้วยอ่ะ พี่ภูมิ
ตัวปลอมไหม
ชีมีหลอดด้วย
ฮะ
พี่ภูมิชีมีหลอดอะไรสักอย่าง
ตายสวยจ้ะอากาธา รอดอะไร
พี่ภูมิชีมีหลอดอะไรสักอย่างอ่ะ
รอดอะไรอะ
ไม่รู้ เวลาชีฆ่าคนชีจะได้หลอดหนึ่งหลอด เฮ้ยจะได้หลอดสามหลอดเล็กๆอ่ะ
ว้าย
โอ๊ย โอชีจะตายแล้วว่าโอ้ยหลอดฉันฉันตายแน่ๆเลย โอ้ยวันนั้นซอมบี้สวยปรือ
ฮ่า
เฮ้ย skill ทีมันใช้ตอนบินไม่ได้ใช่ไหมวะพี่ภูมิมันมีหลอดอะไรสักอย่างอุ้ย
ไป
skill ที skill ทีใช้ตอนบินได้นะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ว้ายพี่โชสวัสดีจ้านี่ทุกคนพี่โชมาร่วมวงด้วยนะอยู่ตรงเมืองอ่ะ
ได้ไปไหน
เมืองเหรอ
ใช่แล้ว
อยู่ตรง เอ่อโรงพยาบาลพี่โชว์ข้างหลัง
อ๋อ
ฮ่าอีกครับใครมันยิงกูเนี้ย
เอ้ย
อุ้ย
ออกไหมล่ะ
พร้อมกะล่วงจ้ะ
เออพี่ภูมิ
อีวานะซอมบี้ทุกคน
ไอพี่ภูมิ
โดนยกอยู่โดนยกอยู่
Jean Grey อะ Jean Grey เลิศนะ
โอ้ย
Jean Grey นางน้องถอยนางถอยหลังเร็วมากอ่ะ
เลิศไงมันโหดตัวแม่ไงว้ายเหี้ยใช่อ่ะเกลียดอ่ะอัดกระแพงอัดกระแพงว้าอัดกระแพงอีกแล้วเอาน่ากลัวมาก
อืม
อืม
ปัง
เกลียดอ่ะโหดอ่ะ
มาเลิศพี่โจอุ้ยนี่
จบ
อลิซ่าวะกว่าใคร
เออ
เฮ้อ
เฮ้ยเอาอีนี่ดีอีนี่น่ารำคาญ
โอ้ยวันด้าอ้าย
มึงมานี่
เฮ้ยเอา
เฮ้ยพี่
โอ๊ยโอ๊ยว้าย
อีคนนี้มันจะเอาพี่
ไม่ไหวแล้วค่ะจะตายแล้วได้โปรดได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันจะไปตาย I'm going to die Bye bitch อืม
เฮ้ยมีคนลุมลุมกันเยอะแยะไปหมด
กำลังไปซิงเกเรอร์อีเนี่ยน่ารำคาญ
โอ้ยพี่โจนะ
โอ้ยยกหับ
พี่ไม่มีเลือดเลย
โอ้ให้มันปลาอะไรโอ้ยใครมันยุ่งอ่ะอีแม่มึง
อ้าวเมื่อกี้
นี่แน่
เมื่อกี้พี่ได้เลือด
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
อ๋อกูเก็บค่ะ
ขอโทษนะ
อ่ะตกใจ
พี่ภูมิ พี่ภูมิหลอดหนูจะเต็มแล้วอะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่โชว์
อืม ฮะ
พอ
โอ้ยพี่โชว์เลือดเต็มด้วย เราจะขอค่าใช่ไหม
เอ้ย
จะอัดมึงโอ้โห เอามาได้เหรอโอ๊ยโอ๊ย นี่เนี่ยกูตึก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 กันเลยเนี่ย ตึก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 
เป็นไงล่ะ
ดอกมึงลงมานะตามตึก
อุ้ยนี่แน
นี่นี่นี่มันนับอยู่นี่
่
นี่นี่นี่ผัวพี่โชนี่ผัวพี่โชเอามาดิ
ไม่ได้หรอก
เออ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 กูตึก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 ใส่นี่เนี่ย มันล่วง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  ฮ่า
พี่โชว์
ตึกตึกตึก
พี่โชว์หนูขอค่าได้ไหม
ตึกตึก
หยุดนะ
ค่ะ <laughs> อืม
ผัวพี่โชจะตายละจะตายไปดิ
ฮะ
ตายจ้านี่แน่ เฮ้ยเอ้ยนี่เป็นไรนี่เป็นไร วันนะ โอ้ยพวกกูก็มี
ไม่โดนปะ
ทำไมเสียงมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บวะ
โอ๊ย
ยิงแต่ละทีตุ๊บตุ๊บ
โอ๊ย
ว้าย
โอ๊ยสตอมหยุด
หา
เกลียดอ่ะ
เออมาใช้ตอนสู้ๆหน่อยด้วย ว่าสตอมขัดได้ด้วยนะประเด็นนะสตอมเป็นไร
อุ๊ยพี่จะตายแล้วอ่ะ
ตุ๊ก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 ใส่แล้วก็ตุ๊กตาตาตาตูตาตาตาตูตาตา
อืม
อยากรู้ดิตรงกลางไหมของใคร
ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย ไม่ได้
เออ
โอ๊ย
สตอมอีสตอมมันลายจะประมาณอะไรกันหรอแม่พี่โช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 ระวัง
ปัดเก่งนะ โอ้ยเป็นไรอ่ะ
กูไม่มีเลือดแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยลุมอ่ะจะตุยแล้ว
ไม่โดนจ้ะ แล้วผัวพี่โชเป็นอะไรเนี่ย
จริงอ่ะ
ตึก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 โหดอ่ะฉันชอบอ่ะชอบ Jean อ่ะเก๋ดีเล่นแล้วมันนัวดี
โอ้โอ้ฉันตาย ฉันตายแน่ๆเลยทุกคนลาก่อนนะทุกคน อุ้ยยังไม่ตายจ้า ฉันยังไม่ตายจ้า
เป็นลบกันข้างหลังเฉยเลย
พี่พี่ภูมิท่านหนูที
โอ้ยวิ Jean Grey วิ Jean โอ้โหว่า Jean Dark Phoenix วิสวยอ่ะ
หนูเอง
ฮะ
หนูหนูเป็นคนทำเอง
ทำยังไงวะน่ะ
พี่เห็นหลอดตรงด้านล่างไหมที่มันเหมือนของวันด้าวิชั่นอ่ะ
อ่าฮะ
เอ้ยของวันด้าแค่ฆ่าคนแล้วหลอดเต็มอ่ะพอตายก็จะเกิดใหม่
เออ โอ้ยจริงปะฉันเต็มแล้วเนี่ยวันด้าฆ่าฉันดิ
ค่ะ
ฆ่าฉันหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยทุกคน นางมี passive เป็นของตัวเองด้วยนะ
โอ้นี่เป็นไรอ่ะ นี่เป็นอะไรแล้วนี่เป็นอะไร
นางมี passive เป็นของตัวเองด้วย
อืม
Jean Grey อะถ้ารอเต็มนางจะ Dark Phoenix เลย อันนะอันนะฉันจะระเบิด เอาอัดกระแพง
โอ้ย
ต้องไม่ใช่มึงที่ฆ่ากูที่สันดาน พี่โชพี่โชพี่โชฆ่าหนู
ไม่เอาภูมิ ตาย
พี่โชยกยกยกกู
ฆ่า เอ้ย
บิด
ใครมันฆ่า
เบิม อุ้ยกูอุ้ยสวยอ่ะ
ว่าไม่โดนพอดีค่ะอุ๊ยพี่ภูมิ เกือบตายพี่ภูมิ
ฮะ
เกือบตาย โอ้ยอากาศหยุดนะช่วยด้วย เออ เฮ้ยถ้าเป็นร่างนักมันจะสวยมากเลยเนาะ
ใช่พี่โชก็ลงทำกูอีก
โอ้ย
เล่นเพลินมาก อ่ะ เจ็บลีกุ
เลิศอ่ะชอบชอบดีเจอ่ะ
ฮะ โดนได้ไงอ่ะ พี่สันดาน
ชีทำเลิศมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันได้พี่ขอโทษเอาเอาอีนี่ดิเอาอีนี่ดิเนี่ยอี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 เนี่ยเออ กูจะลงไป ปั้งเออ
ขอโทษนะพี่ภูมิหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ให้อภัย
หนูจะฆ่าชี หนูจะฆ่าชีอ่ะ
ฉันกำลังจะไปช่วย
วิ
มันตายแล้ว ไอรอนแมน อ่ะอ่ะเข้าไปอ่ะเข้าไปกระแทงอ่ะเข้าไป อุ้ย ชิบหายกูมีเกาะจ้า อ๋อ มันอยู่ข้างใน เออ อีอากาธา อีสันดาน
อุ๊ยอร่อยอุ้ยพี่ภูมิสนุกว่ะ สนุกอ่ะเล่นเล่นทีแล้วสนุกมากเลย
โอ้ย
หนูขอโทษนะพี่ภูมิ
เออเออเออ อีอ้วนนั่นไปไหนแล้วนะทำกูไว้
โอ้พี่โจ
ยังไม่ทำเลยเลย
ไม่หนูหมายถึงว่า คือหนูโดนปั่นแล้วหนูเล่นพี่โจ
เออ
ขอโทษนะที่ต้องทำอย่างนี้ ถ้ามันจำเป็น โอ๊ย
โอ้โอ
โอ๊ย
โอ้
มึงระเบิดทั้งแมปเลยเหรอ
ยกูตาย เล่นไม่เป็น
ชิบหาย
Jean Grey อะ
พี่โชไม่มียังไม่ได้ซื้อพี่เออ
ซื้อแล้วแต่เล่นไม่เป็นยังไม่ได้เล่น
พี่ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม อ๋อเออไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยพี่เล่นไม่เป็น อ่า อุ้ยภาพคุณมันมาก
ไอ้เฮียนี่เป็นไร แม่มสิ โอ้ยมันฉันเลือดน้อยฉันสู้นางไม่ได้อ่ะ ได้เจอกูเลือดเต็มเลยนะมึง จับ
อย่ามาฆ่าฉันนะทุกคนไม่ไม่
จริงสิ
ฉันยังไม่ตายอ่ะเก่ง
ฮะ
อืม เอออย่า stop please อุ้ยจะตายแล้ว I am
สวยวันนั้นทำดีมาก เพราะอีนั้นตายเลยจ้าไอ้
โอ้
Jean Grey คนนั้น
พี่โชว์ ทำไม น่าจะตาย
ตอบตายแล้วล่ะ
ถ้ามันยกไปอ่ะ
<laughs>
ฮ่า
เล่นแล้วงงอ่ะ
โอ้ยอีอ้วน
มันเล่นยังไงอ่ะ Jean Grey ใช้ skill ไง
จีนเกรย์เหรอ
เออ
เน้นเน้นใช้ E อ่ะเน้นใช้ E เยอะ
เออพี่ขอโทษนะพี่งง
ใครยิงกูใครยิงกูอ่ะพี่โชดเหรอ
พี่พี่
โอเค นี่อีอ้วนอีอ้วนอัดกำแพง
ๆโอ้โอ
มันใช้ไงอ่ะ
โอ้ยทุกคนเราจะตายแล้วมาก
อุ้ยพัดอะไรอ่ะนะกูงงอ่ะ
เอาเอาไว้ผลักคนไปไกลๆไง
อืม
เฮ้ยนั่นมันก็ชอบถ้ามัน ละกูรักชุกหลอกกูกู จะทำอะไรกู
ทีนี้มันหลอกอ่ะ
โอ้ย อุ๊ย ไอรอนแมนใครนะ
นี่ไงเอ้าตายเฉย
โอ้ยหนาว
skill อะไรที่ใช้ได้บ้างเนี่ย
มันกระทะ อีเหี้ย
ถ้าพี่จะใช้ skill R แนะนำไม่ใช้อยู่บนฟ้านะพี่
ฮะ ฮะ ฮะ
ใช้อยู่บนฟ้าแล้วก็เอ่ม เอาเมาส์ลากลงมา
เออใครโดนจับคอ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยมันขัดมันขัดอันติฉัน โหโหดมากทุกคน Jean Grey อะก็ลองไปซื้อเล่นนะทุกคนนะเออสำหรับคลิปนี้เราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย